สวัสดีครับ วันนี้พี่หมอดินจะมาแนะนำการใช้ระบบสารสนเทศเชิงพื้นที่ เพื่อวางแผนการใช้ที่ดินเกษตรกรรายแปลง แอล ดี ดี on Farm Land Use Planning ซึ่งพี่หมอดินจะขอเรียกสั้นๆว่า แอล ดี ดี on Farm นะครับ หลังจากที่เราได้เรียนรู้การใช้งานแบบผู้ใช้ทั่วไปมาแล้ว คำถามก็คือ แล้วถ้าลงทะเบียนกับเว็บไซต์ของกรมพัฒนาที่ดินล่ะ จะได้ความรู้อะไรเพิ่มขึ้นมาบ้าง พี่หมอดินตอบให้ได้เลยว่า คุณจะสามารถจัดการที่ดินได้เพียงปลายนิ้วทีเดียว โดยการเข้าใช้งานแบบลงทะเบียน เริ่มต้นที่การสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับ เมื่อมาถึงหน้าแรกที่มุมขวาบนจะพบกับคำว่าลงทะเบียน ให้คลิกได้เลยครับ จากนั้นเราก็จะมาเจอหน้าสำหรับกรอกข้อมูล สามารถกรอกข้อมูลส่วนตัวและตั้งรหัสผ่านได้เลยครับ พิเศษหน่อยสำหรับท่านที่เคยสมัครบัตรดินดี สามารถกรอกรหัสบัตรประจำตัวประชาชน เป็นรหัสผู้ใช้งานและรหัสผ่านของท่านได้ และผู้ที่เป็นหมอดินอาสา สามารถเลือกติ๊กถูกที่ช่องนี้ครับ เมื่อสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้ว จะสังเกตได้ว่าทุกครั้งที่เข้าสู่ระบบจะปรากฏชื่อนามสกุลของท่านที่ได้ทำการลงทะเบียน อยู่บริเวณมุมบนด้านขวาของหน้าจอระบบ เอาล่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะว่า ลงทะเบียนแล้วทำอะไรได้บ้าง มาเริ่มกันเลยครับ ความแตกต่างระหว่างผู้ใช้งานทั่วไปกับผู้ใช้งานที่ได้ทำการลงทะเบียน มีดังนี้ครับ ผู้ใช้งานทั่วไปจะสามารถเข้าถึงแค่เครื่องมือพื้นฐาน สามารถใช้งานแผนที่ได้ หก รูปแบบ และสามารถใช้งานเมนูตรวจสอบพื้นที่เพาะปลูกได้ ส่วนผู้ที่ใช้งานที่ได้ทำการลงทะเบียน จะสามารถใช้งานเครื่องมือที่เพิ่มเติมจากผู้ใช้งานทั่วไป ได้อีก สอง เมนู นั่นก็คือ สามารถใช้งานเมนูวาดแปลง และสามารถใช้งานเมนูจัดการแปลง เพื่อทำการวางแผนเพาะปลูกได้ เราจะมาเรียนรู้การใช้งานทั้งสองเมนูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เมื่อเข้ามาที่หน้าแรก เราจะเห็นแถบเมนูวาดแปลง ให้ทุกท่านกดเข้าไปได้เลยครับ จากนั้นจะมีแถบรายการข้อมูลแปลงขึ้นมาทางซ้ายมือ ให้กดที่คำว่า เพิ่มแปลง หน้าตาของระบบจะเปลี่ยนไป ใส่ข้อมูลพื้นที่ขอบเขตจังหวัด อำเภอ และตำบลของท่านให้ชัดเจน ระบบจะค้นหาพื้นที่และแสดงขอบเขตพื้นที่ที่ท่านเลือก จากนั้นกดที่เครื่องมือวาดแปลง เพื่อกำหนดขอบเขตแปลงที่ดินของท่าน เมื่อเราบันทึกแปลงที่ดินเรียบร้อย ก็สามารถเรียกดูชุดข้อมูลรายละเอียดของแปลงท่านได้เลยครับ โดยจะมีรายการข้อมูลต่างๆ ประกอบด้วย รายงานชุดดิน เอกสารของแปลง ข้อมูลประจำแปลง และการแสดงตำแหน่งของแปลง รายงานชุดดิน คือการแสดงข้อมูลดิน และรายละเอียดประจำแปลง โดยสามารถดาวน์โหลด และพิมพ์ออกมาเป็นเอกสารสำหรับไว้ศึกษาข้อมูลที่ดิน เอกสารของแปลง คือเอกสารสิทธิประจำแปลง เช่นโฉนดที่ดินนสสาม เป็นต้น ซึ่งเจ้าของที่ดินเป็นผู้นำเข้าข้อมูลในส่วนนี้เองนะครับ ข้อมูลประจำแปลงที่ดิน คือข้อมูลดิน แหล่งน้ำ ความเหมาะสมของดินในการปลูกพืช จำนวน สามสิบเอ็ด ชนิดพืช และรายละเอียดการใช้ที่ดินในปัจจุบัน การแสดงตำแหน่งแปลง คือการแสดงตำแหน่งที่ตั้งของแปลงที่ท่านวาด มาต่อกันที่เมนูจัดการแปลง หลังจากวาดแปลงเรียบร้อย เครื่องมือนี้จะทำให้ท่านสนุกกับการทำเกษตรกรรมมากขึ้น เพราะยังไม่ต้องลงมือปลูกจริง ก็สามารถรู้ได้ว่าปลูกพืชชนิดนี้แล้วจะได้กำไรหรือขาดทุน ว่าแล้วมาทดลองปลูกพืช บนระบบ แอล ดี ดี on Farm ไปพร้อมๆกับพี่หมอดินเลยครับ เริ่มจากคลิกที่เมนูจัดการแปลง จากนั้นคลิกที่ปุ่มวางแผนการเพาะปลูก และคลิกไปที่เพิ่มการปลูกพืช ใส่ข้อมูลชนิดพืชและวันเพาะปลูกที่สนใจ เมื่อกดบันทึกข้อมูล ระบบจะคำนวณระยะเวลาการเพาะปลูก และระยะเวลาเก็บเกี่ยวให้ทันที สะดวกสบายมากๆ โดยหลังจากการกดบันทึกข้อมูลแล้ว ระบบจะแสดงข้อมูลที่ประกอบด้วย ฟังก์ชันความเหมาะสมในการเพาะปลูก จะแสดงรายละเอียดข้อมูลแปลง กำลังการผลิตของชุดดิน ความเหมาะสมของพืช วันที่ ระยะเวลาการเพาะปลูก ปัจจัยความเสี่ยงด้านน้ำและภูมิอากาศ การประกาศเตือนภัย การระบาดของโรคและแมลง ฟังก์ชันแก้ไขพื้นที่ปลูก จะจำลองการปลูกพืชเสมือนจริง ได้โดยกำหนดดังนี้ ชนิดพืช พันธุ์พืช วันที่เพาะปลูก ระดับความเหมาะสม ระยะเวลาการเพาะปลูก พื้นที่เพาะปลูก และฟังก์ชันการจัดการขั้นตอนการเพาะปลูก จะตั้งค่าได้ตั้งแต่ขั้นตอนการเตรียมดินปลูก การจัดการศัตรูพืช ไปจนถึงคำแนะนำการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน คำแนะนำการใช้ปุ๋ยเคมี และคำแนะนำการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ครับ มากันที่ผลลัพธ์ตอบแทน อย่างที่พี่หมอดินได้บอกไว้ เมื่อตอนเริ่มต้นการใช้เมนูการจัดการแปลง เมื่อเราวางแผนการเพาะปลูก และบันทึกข้อมูลไว้ รายละเอียดแปลงของเราจะแสดงข้อมูลผลลัพธ์ตอบแทนให้ทันที เป็นปุ่มสีเขียวแบบนี้ครับ คลิกได้เลย เข้ามาแล้วจะพบข้อมูลพืชที่เพาะปลูกเบื้องต้นของเรา ให้คลิกที่เครื่องหมายสามเหลี่ยมเล็กๆตรงนี้ เพื่อแสดงข้อมูลผลลัพธ์ตอบแทน เมื่อคลิกแล้วจะเจอหน้าจอแบบนี้ครับ หมายเลขหนึ่งคือสรุปข้อมูลรายได้ ค่าใช้จ่าย และกราฟต้นทุนการทำการเกษตร หมายเลขสอง กำลังการผลิตของการปลูกพืช หมายเลขสาม ราคาผลผลิตและตำแหน่งรับซื้อ หมายเลขสี่ ประมาณการต้นทุนการทำการเกษตร ซึ่งข้อนี้ท่านสามารถคลิกเพื่อแก้ไขข้อมูลค่าใช้จ่าย เช่น การเตรียมดิน การปลูกพืช การบำรุงรักษา การจัดการศัตรูพืช การเก็บเกี่ยว และค่าใช้จ่ายอื่นๆ ได้ตามข้อมูลจริงในพื้นที่ของท่าน โดยระบบจะคำนวณผลตอบแทนให้ใหม่ทันทีครับ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าหน้าตารายละเอียดที่สามารถแก้ไขข้อมูลจริงในพื้นที่ของท่านมีอะไรบ้าง ข้อมูลรายละเอียดผลตอบแทนที่คาดการณ์ว่าจะเก็บเกี่ยว วันที่ขายผลผลิตและราคารับซื้อประมาณการ ตำแหน่งรับซื้อใกล้เคียง โดยสามารถปรับรัศมีการค้นหาให้กว้างขึ้นหรือแคบลงได้ ในส่วนของประมาณการต้นทุนการทำการเกษตรที่ปรับแก้ไขได้จะมีดังนี้ครับ การเตรียมดินปรับราคาค่าแรงตามจริงได้ การเพาะปลูกสามารถเติมค่าเมล็ดพันธุ์และค่าแรงงานคนได้ การบำรุงรักษาระหว่างเพาะปลูก เช่น ค่าปุ๋ยต่างๆ การกำจัดศัตรูพืช เช่น ค่ากำจัดวัชพืช ค่ากำจัดศัตรูพืช การเก็บเกี่ยวมีค่าใช้จ่ายจริงเท่าไหร่ สามารถแก้ไขได้ สุดท้าย ค่าใช้จ่ายจิปาถะอื่นๆ เช่นค่าวัสดุอุปกรณ์ ค่าเช่าที่ดิน หรืออื่นๆ ก็สามารถเพิ่มเติม เพื่อให้ระบบคำนวณผลตอบแทนที่ใกล้เคียงที่สุด เป็นอย่างไรบ้างครับ สนุกสนานกับการเรียนรู้ระบบ แอล ดี ดี on Farm กับพี่หมอดินหรือเปล่า หวังว่าเครื่องมือในระบบจะช่วยให้เกษตรกรได้วางแผนการเพาะปลูก บนที่ดินได้ดี และมีประสิทธิภาพมากขึ้น หากสงสัยหรือต้องการสอบถามเพิ่มเติม กรมพัฒนาที่ดินก็มีเจ้าหน้าที่ที่พร้อมให้บริการ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ได้ที่ศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร กรมพัฒนาที่ดิน โทร ศูนย์ สอง เก้า สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง